เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ FC จังหวัดบุรีรัมย์ส่งมาขาย สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC ฮะนี่คือกล่องเหรียญที่ FC จังหวัดบุรีรัมย์ส่ง เหรียญมาขายกับช่องของป.ปลาเนาะช่องของป.ปลาเป็นช่องรับซื้อเหรียญหลังจากนั้นก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญต่ออีกทอดหนึ่งให้กับบรรดาชาวนักสะสม หลายๆจังหวัดเนาะที่ ชอบสะสมเหรียญว่าจะเป็นคุณค่าทางจิตใจหรือว่าสะสมเหรียญไว้เพื่อเก็งกำไรจะจำหน่ายขายต่อกันในวันหน้าFC เดี๋ยวป.ปลาพูดคุยกันไปเปิดกล่องกันไปเลยเนาะปึ๊บ เอาละเดี๋ยวเรามาดูว่าเหรียญจากจังหวัดบุรีรัมย์นั้นเป็นเหรียญอะไรกันบ้างที่ระลึก ตัวติดหมุนเวียน หรือว่าเป็นเหรียญเก่าโบราณเหรียญปั๊มผิดพลาดเอียงขวางตรงก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราไล่เปิดกล่องกันเลย FC ครับปื๊ดจะเปิดยากนิดนึงกล่องใหญ่ฮะอาจจะออกนอกจอก็ได้ FC ฮะเพราะว่า กล่องมีขนาดใหญ่เวลาป.ปลาพลิกก็จะออกนอกจอนิดนึงโอเคเนาะเดี๋ยว แป๊บนึงฮะ FC แป๊บนึง นักสะสมท่านใดต้องการแบ่งปันเหรียญจากช่องของป.ปลา FC 5ก็สามารถนะติดตาม EP ป.ปลามาขายเหรียญก็มีให้ติดตามกันเกือบทุกวันเลย FC ฮะเดี๋ยวป.ปลาขออนุญาตเปิดแล้วเอาเหรียญออกก่อน FC เนาะ ฮึบเดี๋ยวอนุญาตนิดนึงป.ปลาวางกล้องก่อนนะฮะเพราะว่า <laughs> กล่องมีขนาดใหญ่ โอเคฮะวางปุ๊บเดี๋ยวป.ปลาให้ดูนะป.ปลากล่องออกปุ๊บชื่อ ถือว่าเป็นห่อใหญ่มากเลย FC เป็นห่อใหญ่กันมากเลยเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นเหรียญอะไรกันบ้างเหรียญสภาพผ่านการใช้งานแล้วเหรียญเก่าเก็บหรือว่าเหรียญสภาพใหม่ UNC วิงวิงโอ้โหก็มีกันหลายพอสมควรป.ปลาขออนุญาตเทออกเลยนะฮะ FC เนาะเพราะว่าอยู่ในพลาสติกนี่เราจะมองเห็นกันไม่ค่อยชัดเจนนะฮึบอึบ ทั้งหมดทั้งมวลกองนี้คือเหรียญที่นักสะสม จังหวัดบุรีรัมย์ส่งมาเดี๋ยวป.ปลาให้ดูกันทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นกันไปเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลาFC ฮะเป็นเหรียญอะไรกันบ้างตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ เดี๋ยวป.ปลาเปิดให้ดูกันเลยดีกว่าป.ปลาเปิดให้ดูกันเลยดีกว่าฮึบ เดี๋ยวนะฮะ FC เดี๋ยวขออนุญาตออกจากถุงก่อนนะฮะอันนี้จะเป็นเหรียญ ที่จริงก็ เป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกอันนี้ก็เป็นวาระที่ ได้รับความนิยมก็เป็นเหรียญตัวติดแต่ว่าเป็นพระรอง FC ฮะหลังจากนั้นก็เป็นเหรียญวาระย่อยๆรวบรวมมาโอเคเนาะก็ได้กันมาหลายเหรียญอย่างไงเดี๋ยวให้แอดมินก็ไปจัดการใหม่นะฮะเนาะให้แอดมินก็ไปจัดการใหม่โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราวางไว้ปัจจุบันวันนี้หากเป็นสภาพเก่าผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ย แทบจะไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญเลยนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เหรียญเผยโฉมออกมาค่อนข้างเยอะแล้วเอาปาวางไว้เดี๋ยวปาดึงกล้องขึ้นนิดหนึ่งโอเคฮะ FC แป๊บหนึ่งนะฮะฮึบ มา <laughs> เห็นไหมชัดเจนเลยใช่ไหมเห็นไหมชัดเจน โอ้โหเหรียญอะไรกันบ้างเอ่ย FC ฮะเดี๋ยวนะฮะอ่ะเดี๋ยวปาดูให้เนาะเดี๋ยวปาดูแป๊บหนึ่ง ใครต้องการหาเหรียญขายฮะติดต่อกับแอดมินในช่องทางการติดต่อ FC ฮะปาก็พยายามจะขึ้นไว้อยู่ ด้านหน้าจอมือถือเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นเหรียญ50 บาทที่ระลึก FC ฮะอ่ะเราวางกันไว้ตรงนี้เลยเนาะหลังจากนั้นเอาเหรียญที่ใกล้มือมาดูกันก่อนเลย FC เพราะเขาใส่ถุงมาทั้งหมดเราต้องเปิดให้เร็วเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นเหรียญ5 บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2530 โอเคเนาะปาวางไว้ หลังจากนั้นก็คงต้องเปิดกันรวดๆเลยแบบนี้ FC เปิดกันให้เร็วเลยเนาะอันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาท 10 บาทที่ระลึกนะโอเคเนาะเราได้กันมาอีก3เหรียญ เหรียญที่ระลึกแล้วอันนี้เป็นอะไรเอ่ยฮะเขาคงจะแยกมานะเขาคงจะแยกมาเป็นวาระวาระไม่เอ่ย ใครที่มีนะฮะเหรียญ10 บาทที่ระลึก20 บาทที่ระลึกช่องของปาก็ยังรับซื้อกันอยู่แต่ก็ขอสภาพที่ค่อนข้างใหม่สวยงามอยู่นะฮะ FC นะใหม่สวยงามถ้าหากเป็นเหรียญเก่าซีดผ่านน้ำผ่านฝนมาแล้วอย่างนั้นก็ค่อนข้างจะลำบากกันนิดนึงนะฮะเราจะซื้อขายกันยากก็ต้องส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันก็ให้แอดมินเขา เป็นผู้จัดการและกันตัดสินใจไปคุยกับแอดมินเอานะฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาทที่ลึกเช่นเดียวกันโอเคเนาะปาจะวางไว้แบบนี้เลยนะฮะ10 บาทที่ลึกก็มีทั้งวาระย่อยๆแล้วก็มีวาระเด็ดด้วยประมาณนั้นอ่ะ FC ฮะตรงนี้จะเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกอันนี้20 บาทที่ระลึกอ่ะปาวางไว้นะฮะ ปึ๊บหลังจากนั้น มาดูกันต่อ <laughs> เดี๋ยวป๋าแยกให้ดูอย่างนี้เลยเพราะเขาไม่ได้แยกนั่นมา FC ใส่รวมๆกันมาอย่างนี้เลยอันนี้เป็นเหรียญแบบนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะดูเหรียญที่ระลึกกันก่อนละกันอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึก FC ฮะ5 บาท10 บาท20 บาท1 บาทอะไรประมาณนี้ก็ลองไปแล้วก็ถ้าเป็นเหรียญใหม่ FC ฮะป๋าก็รับซื้อกันอยู่เนาะอ่ะอันนี้ก็ใส่รวมกันมาเฉยๆนะฮะ FC โอเคเนาะอันนี้เป็น1 บาทที่ระลึกอันนี้ก็เป็น 5 บาทที่ระลึกอยู่รวมกันมาอ่ะเดี๋ยวดูกันต่อไปเรื่อยๆเลยเนาะเพราะว่ามีอีกหลายรายการนะมีอีกหลายรายการ <laughs> ปาไปเร็วเลยใช่ไหม โอเคเนาะอันนี้ก็เป็น เหรียญ1บาทที่ระลึกนะของ รัชกาลที่10 FC ฮะก็เป็นสภาพ เก่าด้วยใหม่ด้วยแต่ที่เขาใส่เมาส์มาอะไรมาประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวค่อยไปแยกสภาพกันเอาโอเคเนาะ1บาท2บาท5บาท10บาท20บาทที่ระลึกถ้าเป็นวาระย่อยๆเนี่ยราคาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะต้องเข้ามาติดตามแล้วก็ศึกษากันด้วยอันนี้เป็นเหรียญเสียนะฮะโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นเหรียญ ก็เป็นเหรียญเก่านะเก่าผ่านการใช้งานเลยแหละนะแต่บางคนเขาก็จะใส่เมาส์ไว้อะไรไว้ประมาณนั้นอ่ะเราเขียนว่าเหรียญมีคราบนะฮะนะเหรียญมีคราบเหรียญต่อให้ไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าบางครั้งไม่ได้เก็บรักษา DFC ราคาก็แทบจะไม่เกินหน้าเหรียญนะโอเคเนาะเพราะว่านักสะสมที่เขาสะสมเหรียญจริงๆวงการเหรียญบ้านเราเนี่ยเขาก็ต้องการเหรียญที่มีสภาพใหม่ที่สุดอะไรประมาณนั้นแหละ FC นะเนาะเป็นเรื่องธรรมดาไงคนสะสมเหรียญนะเขาต้องการเหรียญที่ดีที่สุดอย่างช่องของป.ปลา ช่องป.ปลาก็รับตามสภาพนะฮะรับกันตามสภาพซื้อขายกันตามสภาพมาหลังจากนั้นป.ปลาพา FC ไปรวดเร็วเลยใช่ไหมอันนี้เป็น20 บาทที่ระลึกนะฮะ20 บาทที่ระลึกก็อ่ะเนี่ย FC นะใครที่มีนะฮะเนี่ยสภาพระดับนี้ก็โอเคนะ FC นะก็ขอสภาพระดับนี้เพราะบางเหรียญเขาจะขาวซีดเลยเคยเห็นไหมฮะขาวซีดเหมือนเหรียญแบบโดนฝนโดนน้ำมาหลายปีเลยประมาณนั้นนะอย่างนั้นซื้อขายกันไม่ได้ FC เนาะต้องเป็นสภาพแบบนี้เท่านั้นเนาะวางไว้นี่เป็น20 บาทที่ระลึกเมื่อกี้ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ก็ใช่นะ วางไว้ตรงนี้ก่อนชึบมาหลังจากนั้นมาดูอะไรกันเอ่ยมาดูอะไรกันเอ่ยตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญ อันนี้100 บาทที่ระลึก FC ฮะยังคงเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมกันอยู่นะ สำหรับในวงการเหรียญบ้านเรานะป.ปลาก็แนะนำนะเก็บสะสมกันใครที่ยังไม่มีก็หาซื้อหาขายนี่ช่อง YouTube เกิดขึ้นมากมายสำหรับซื้อและขายเหรียญเราก็ ไว้ใจช่องไหนเราสนิทช่องไหนเราทำความรู้จักกับช่องไหนถ้าก็เป็นช่องซื้อขายจริง FC ฮะนะตามหาซื้อกันได้เลยสำหรับเหรียญที่ลึกว่าจะเป็นเนี่ยเหรียญที่ทั้งหลายๆใน FC นะโอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นเหรียญ20 บาทที่ลึกอ่ะโอเคนะฮะวางกันไว้ตรงนี้ก่อน ปึ๊บเอาตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวป.ปลาแยกให้ใหม่ให้จบรายการกัน <laughs> เพราะมีกันหลายขนาดเหลือเกินถ้าทำรายการช้าก็จะยาวไปใหญ่ใช่ไหมโอเคเนาะอันนี้ก็10 บาทที่ระลึกนะอันนี้ก็เป็นวาระย่อยๆโอเคเนาะวางไว้10 บาทที่ระลึกปั๊บตรงนี้หลังจากนั้นเรามาดูอันนี้เป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึกนะ5 บาทที่ระลึก ที่ได้รับความนิยมจริงๆก็มีอยู่3วาระเท่านั้นเองนะฮะหลังจากนั้นก็ เป็นวาระย่อยๆทั้งหมดฮะนะเป็นวาระย่อยๆทั้งหมด5 บาทที่ก็จะมีลูกเสือโลกนะขนาดลูกเสือโลกยังพบเจอกันได้ง่ายแล้ว 200,000 กว่าเหรียญ FC ฮะเพราะนักสะสมเขาทยอยส่งเข้าช่อง YouTube กันนะเหรียญก็เลยเผยโฉมออกมาเยอะทุกวันนี้เนาะโอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญ ตรงนี้จะเป็นเหรียญ5 บาทที่ลึกเช่นเดียวกันฮะพระราชินีพันปีหลวงผมมวยโอเคเนาะได้กันมาอีก2เหรียญก็ยังพอแบ่งปันกันได้แต่ก็ ปัจจุบันวันนี้ก็เผยโฉมกันออกมาเยอะแล้วละเหรียญ FC โอเคเนาะมาหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญ ถึงเหรียญโบราณแล้ว FC น่าจะมีเหรียญโบราณด้วย พอดีเจอเหรียญ มีหลายชนิดราคาป่าก็แบบไปเร็วๆเลยพูดจาสับสนเลยใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเหรียญหล่อ5ตาแผ่นดินนะ เวลาเขาใส่ถุงแยกมาอย่างเงี้ยป่าเวลาป่าเปิดกล่องให้ดูเนี่ยป่าก็จะรวบรวมทีเดียวไปเลยเดี๋ยวแอดมินก็จะไปเช็คสภาพเองนะเขาจะเช็คสภาพว่าเวลาเขารับเหรียญมาเขาจะถ่าย รูปเหรียญไว้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นป่ามาถึงป่าก็จะรวบรวมแบบนี้เลยอันนี้เป็นเหรียญหล่อ5ตาแผ่นดินเนาะเหรียญหล่อ5ตราแผ่นดินก็เป็นสภาพผ่านการใช้งานปัจจุบันวันนี้หล่อ5ตาแผ่นดินก็พบเจอกันยังไงก็ยังได้เป็นเหรียญที่รับความนิยม FC ฮะยังได้รับความนิยมอยู่นะอันนี้ก็เป็นแบบมีรสน่าจะรสแต่เป็นสภาพผ่านการใช้งานค่อนข้างมากโอเคเนาะนี่แบบมีรสน่าจะเป็นรส1122ใช่ไหมน่าจะเป็น122อันนี้เป็นรส122เนาะทั้ง4เหรียญก็เป็นสภาพผ่านการใช้งานแล้วนะก็เป็นเรื่องธรรมดา FC ฮะเนาะเป็นเหรียญหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่5ปาวางไว้เดี๋ยวที่เหลือแอดมินเขาจัดการเอง FC ฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นรส อันนี้รส121เนาะแล้วเหรียญนี้ละ FC นี่คือเหรียญร5ตราแผ่นดินนะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นรส122ได้กันมา3เหรียญหูยน่าเสียดายมากเลย FC ฮะนะ น่าเสียดายมากสองเหรียญก็ผ่านการใช้งานมาแต่ก็เป็นเหรียญที่มีรสอยู่เนาะหลังจากนั้นก็เป็นรส121อีกเหรียญหนึ่งแล้วมาดูกันต่อเลยงั้นยิงยาวเลย FC ยิงยาวกันเลย เรามายิงยาวกันเลยมีเหรียญอะไรกันบ้างอันนี้เป็นสตางค์รูนะฮะสตางค์รูสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่นี่เป็น24เท่าไหร่เอ่ยเนี่ย24เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง FC ฮะเดี๋ยวให้ดู นี่ของรัชกาลที่8สตางค์รูสมัยรัชกาลที่8 FC ฮะ10สตางค์รูนิกเกิล2478ประมาณนี้แหละ8078อะไรประมาณนี้ก็เป็นของรัชกาลที่8นะอันนี้เราได้มาเหรียญหนึ่ง <laughs> โอเคนะฮะนี่คือเหรียญ1บาทที่วางไว้ตรงนี้ก่อนปุ๊บเดี๋ยวมีเขาไปแยกให้นะอันนี้ก็เป็นปีอะไรเอ่ยเป็นปี41อ้าวได้กันมา1เหรียญใครที่มีฮะนะ อันนี้เป็นปี41เช่นเดียวกันเราได้กันมา2เหรียญโอเคเนาะปี441เป็นเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนที่ได้รับความนิยมอยู่ FC ฮะปัจจุบันนี้ช่องใหญ่ๆก็เอาไปทำการประกาศรับซื้อขายเลยนะ เนี่ยเหรียญเนี่ย FC ฮะก็เดี๋ยวป้าปาทำรายการให้ใหม่นะนานเหลือเกินที่ป้าปาไม่ได้ทำรายการใช่ไหม ไม่ได้ประกาศรับซื้อให้ในพอมีนักสะสมส่งมาปอปาก็ขายออกเดี๋ยวปอปาก็จะไล่เก็บเหมือนกันนั่นแหละจะไล่ทยอยเก็บแล้วสำหรับเหรียญ10 บาทว่าจะเป็นปี41แบบนี้41 31 42 34อะไรประมาณเดี๋ยวปอปาทำคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อให้นะโอเคเนาะอันนี้ก็อ๋อเป็นเหรียญช้าง FC ฮะ เป็นเหรียญช้างปี2461เนาะ246อะไรเอ่ยเดี๋ยวดูชัดๆก่อนฮะเหรียญเขาเงาเหลือเกิน นี่เป็นปี2467นะก็ยังคงเป็นเหรียญที่พอแบ่งปันให้กับนักสะสมทางด้านต่างจังหวัดกันได้อยู่ FC ฮะใครที่มีนะฮะอ่ะเหรียญแบบนี้ประมาณเนี้ยเหรียญแบบนี้ใครที่มีนะสามารถ ติดต่อกับแอดมินได้เลยนะฮะ แอดมินก็จะแจ้งราคาแจ้งอะไรไปให้เนาะ อันนี้ก็เป็นเหรียญ1 บาท ปี05หลังตราแผ่นดินอ่ะเป็นสภาพนี้ก็เป็นสภาพค่อนข้างใหม่เลยนะอ่ะโอเคหลังจากนั้นรู้สึกว่าจะมีตรงนี้ก็เป็นเหรียญ ปี05เหมือนกันแต่ว่ามีสภาพเก่าเขาแยกมาไง FC เก่าใหม่เราก็ซื้อนะฮะพูดถึงว่าบาทเหรียญ1 บาทปี05หลังตาแผ่นดินใน FC นั้นอย่างเงี้ยเราก็ซื้ออันนี้เป็นสภาพผ่านการใช้งานมานะเราก็ซื้อหรือไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ FC ฮะอ่ะดูสภาพเอานะฮะเราซื้อทั้งผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานกันเลยทีเดียวโอเคเนาะทางด้านราคาก็ ไปคุยไปตกลงฮะนะไปตกลงคุยกับแอดมินให้เรียบร้อยแล้วก็รับที่อยู่จากช่องของปอปาแล้วส่งรูปส่งเหรียญมากันแบบนี้โอเคเนาะอันนี้เป็นปีอะไรกันเอ่ยเนี่ยเดี๋ยวดูสี ปี53ใช่ไหม อย่างปี53ปอปาก็ช่วยซื้ออยู่นะปอปาจะมาทำรายการอยู่ใน FC นะไม่รู้นักสะสมเขาจะเล่นกันไหมที่จริงน่าเล่นอยู่นะ2 ล้านกว่าเหรียญใช่ไหมปี53เนี่ยใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่มั้งเนี่ยอ่ะ ปี53นะถ้าปี53ก่อนหน้านู้นก่อนจะเป็นช่อง YouTube ปอปาเก็บไว้เยอะมากเลยแล้วปอปาก็มาแบ่งปันออกตอนปอปามาสร้างช่องเสร็จ F4 ฮะปี53นะก็ใครมีเหรียญหลักๆก็ทยอยติดมาแล้วกันเดี๋ยวปอปาจะมาทำรายการเล่นๆไปเองปี53แจ้งเกิดที่ปี53ดีไหม FC เนาะจะแจ้งได้ไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่มั้งรู้สึกจะเท่าไหร่ฮะ2.9 ล้านใช่ไหม แต่ยังเป็นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมนะเดี๋ยวปอปาเอามาทำให้ปอปาคิดว่า2 ล้านกว่า2 ล้านก็เกือบ3 ล้านแหละนะเราซื้อขายกันแบบเบาๆกันไปก่อน FC ใครที่มีนะฮะนะใครที่มีเอาก็ลองส่งมากับเหรียญหลักๆดูหรือยังไงก็ไปคุยกับแอดมินสำหรับเหรียญ5 บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2553 FC ฮะก็ถ้าถามว่าราคารับซื้อละก็เหรียญหน้าเหรียญ5 บาทรับซื้อได้ไม่เกิน6 บาทหรอกเพราะราคาขายออกยังไม่มีไงแต่ปอปาจะลองรับเข้ามาก่อนใครมีเหรียญหลักๆนะหลักๆแล้วก็ลองถามแอดมินดูว่าปี53คุณเห็นคุณปอปาพูดออกคลิปอยู่ว่าก็ลองดูคุยกับแอดมินเอานะฮะเนาะเราสร้างงานตัวใหม่ๆเหรียญใหม่ๆกันขึ้นมาดูสักปีพศหนึ่งค่อยๆทยอยขยับกันไป FC เอาปี53ใครที่มีนะฮะนะก็ ไปคุยกับแอดมินเอานะบอกว่าคุณปอปาว่าไปคุยกับแอดมินแอดมินก็จะรับเข้าเหรียญของท่านได้ทีละกี่เหรียญนะเพราะว่าลองดูก่อนเนาะเดี๋ยวเราลองมาแบ่งปันในช่องของปอปากันดูปี53 FC ฮะส่วนตัวปอปาบอกน่าเก็บสะสมแล้วนะเพราะว่าผลิตออกมาราวๆสัก2 ล้าน 9น่าจะประมาณนะ2 ล้าน 9ลอง2 ล้าน 9กว่าโอเคเนาะ FC ฮะวันนี้เราได้เหรียญมาถือว่าค่อนข้างจะ หลายรูปแบบกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญที่นักสะสมจังหวัดบุรีรัมย์ส่งมาแบ่งปันโอเคเนาะใครมีแบบนี้แอดมินเขาจะโอเคตกลงรับซื้อเหรียญของท่านไหมไม่ว่าจะเป็น1 บาทที่ระลึก2 บาท5 บาท10 บาท20 บาท50 บาท100 บาทที่ระลึก FC ฮะไปคุยกับแอดมินเอาก่อน นะแอดมินเขาจะรับเหรียญยังไงสำหรับเหรียญที่ระลึกนี้ นอกเหนือจากตัวเด็ดแล้วเนี่ยเขาก็พบเจอกันได้ง่ายนะช่องของปายังคง พยายามจะเอามาจัดสรรปันส่วนแบ่งปันกันไปวันนี้เราได้รับเหรียญจากจังหวัดบุรีรัมย์ก็มีเหรียญโบราณด้วยนะเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่2เหรียญที่ได้รับความนิยมประปรายไม่ถึงกับแหล่งก็ได้กันมาหลายเหรียญเลยทีเดียวก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญท่านนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ใครอยากได้เหรียญไหนอะไรยังไงก็หากมีเวลาว่าง FC ฮะก็ลองเข้ามาคุยกับแอดมินดูหรือไม่ก็รอที่ EP ป.ปลามาขายเหรียญ นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีครับ